อะไรครับ
ดู เอ็ม พี ทางฝั่ง เจ เค
ไม่ได้ลิ้นสองแชร์ก็ผมเชียร์ทั้งสองผมบอกผมเชียร์ทั้งสอง
ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ เจ เค ครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้แพ้นะครับก็บอก
เก่งมากครับเก่งมากครับ
เก่งมากเก่งเก่ง
สิ้นเดือนครับ
โอ้แต่น้องมันทำเต็มที่
แล้วก็บอกเลยนะว่า
เชียร์ทั้งสอง
ไม่มีตกรอบด้วยนะผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย เค โอ ดี เนี่ยจะไม่ได้แต้ม
ไม่ไม่ไม่ยังไม่คุยไม่คุย
ก็ไม่ได้ตกรอบ
ยังครับยังครับ
แฟนจะอยู่ที่ห้าหมื่นสิบนาทีนะคะ
ข้างหน้าช่วยเตือนเขาหน่อย
อ่าได้ได้
โอ้โหวันที่ยี่สิบสี่ไงรบกวนพี่ตีด้วยนะครับผมว่าไปครับตรงนี้ฮะ
อืม
มามาให้ได้อยู่แล้ว สื่อตรงนี้เป็นแขกรับเชิญนะ
ให้ได้รู้ไปเลยให้ผู้คนเขาเป็นพยานไงเพราะว่าเดี๋ยวถ้า
ใครเป็นสักขีพยานนะครับเกือบสองหมื่นกว่าคน
อ๋อ
ไม่กล้าบิด
น้อง
เมื่อเชียร์ทั้งสองผมต้องพูดอย่างนี้
บอกว่าตรงนี้เลย
ดีใจเว้ยเฮีย
ไม่ถามว่า เค โอ ดี อ่ะเล่นดีไหมเล่นดีผมก็ยังเชียร์น้องมันนะ แต่ว่าแบบ เอ เค เขาก็เล่นดีดีเล่นดีเหมือนกัน อืม
เพราะว่าวันนั้นวันนั้นเดี๋ยวพี่โกจะไม่อยู่
ดีคู่อ่ะ
วันหนึ่งสองวัน
หนึ่งวันใช่ครับใช่ครับ
จริงดีคู่คุณดูเชียร์ใครอ่ะ
นะครับรายการดีๆครับอย่าง
เดี๋ยวผมดึงไอ้ตีเดี๋ยวผมดึงไอ้ตีเดี๋ยวผมดึงไอ้ตีบาร์ร้อยตี airdrop เสร็จก่อนเดี๋ยวผมดึงมันมาเดี๋ยวผมดึงมันมา
นะครับพี่ตี
เดี๋ยวผมดึงมันมา ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมดึงมันมา เอาในนี้เลยในห้องนี้เลย
มายืนมายืนหน้าหน้าอันนี้ให้หน่อย
ในห้องนี้เลย
ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวผมดึงเข้ามาในห้องนี้เลย
ชอบมากไหมครับ
เนี่ย
ได้ดีคุณผู้ชมและตรงนี้ยังหรือเปล่าแล้วเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามาตรงนี้ยังปิดได้ไหมอเล็กจะลงไปนอนหรือยังคุณผู้ชมแล้วมาพยายามมากักศพครับ
อืมจบไม่ได้ต้องรีต้องรีต้อง rematch นั่นก็ต้อง rematch อะแต้มหนึ่งใช่ปะ ว่าจะได้แบ่งแต้มหรือเปล่า ต้อง rematch เฮ้ยไอ้เฮียตีเสร็จจังวะ ดึงไอ้ตีมาพับ
ไม่แต่มันเสียบัตรไง เออ
แล้วไม่มีค่าอื่นเหรอครับ
เงินแสนแม่งหายอย่างยากไปเบย์ละสี่แสนเนี่ยดุ้งเฮียดอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียมีทุกห้องเลยวะ เอ่อ เฟริว go to wing ไอติมันรู้ไม่รู้ด้วยมันไม่รู้นะมันไม่รู้นะ มันไม่รู้นะนะมาดูไอตอสอยู่
ครับครับครับ เฮ้ยมึงจะเปิดทำนี้อะไรเนี่ย
ออกมาไหมพัด เอช บี ดี น้องพัด
ได้ยินไหมครับเป็นปกติ
เดินเล่นเดินเออไม่ได้คิดถึงฟิลเนี่ย หรอครับ
มาแล้วมาแล้ว
ผมหาจีบสาวกันเด้อ
มาแล้ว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 
หรอครับ
มาแล้ว
ไม่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
จริงไม่รู้
ที่ชนชนรถอะ
หัวแดงใช่ไหมคะรับรับเลทฟิวแฟนครับรับเลทฟิวแฟน
เจ็ดหมื่น
ไอติมันอยู่ห้องไหนวะกูเอาไปใส่มาห้องไหนวะในห้องไหน ไหนวะ ไอติอยู่ไหนอะ ติอยู่ไหนวะ
ร้าน
ติอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ มันมามันมาทางรถเลยเหรอ
เขาเอง
บอกไอ้ลิงก่อน เฮ้ย เฮ้ยกูจะโนคลิปยังไงให้คนมันมาอย่างเดียววะมันมาทั้งรถเลยตีอะ กูจะทำไงไอโชว์ ไอบูม โชว์ กูจะดึงกูจะดึงไอ้เหี้ยตีมามันดึงมาทั้งรถเลยอะทำไงอะ ฮะ
เดี๋ยวนะน่าจะต้องดึงกลับไปที่เดิมก่อนพี่ ดึงมาคนเดียวไม่ได้ต้องไปอุ้มมา
เหมือน
อุ้มไม่ได้อะเด
ที่ดึงระหว่างที่เขาอยู่บนรถอะเหรอพี่
เนี่ยเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยมันอยู่บนรถเนี่ยเนี่ยมันอยู่บนรถเนี่ยตรงกูเนี่ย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 อยู่กับใครวะเนี่ย มันอยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไงอะ
เดี๋ยวผมเอาคนอื่นไปส่งให้ก็ได้พี่
เอาใครไปส่ง
เดี๋ยวเสียเวลาอ้อนมึงก่อนแล้วกันพี่เอาใครมาพี่เอาใครมา
ไอตีเนี่ยเนี่ยมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่บนรถ มันอยู่บนรถ
ไหนอ่ะ
อันนี้อะไรนี่
เออเนี่ยเนี่ย
ห้องนี้ก็ได้
อันนี้ห้องไหนฟิว
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ตรงไอตีมาด้วยนะไอสัตว์ ทำไงอะทำไงต้องฆ่ามันปะ แล้วก็ชุบปะ ฆ่าแล้วชุบปะ
โอ้โหคนมันเยอะมากเลยพี่
มึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิเดี๋ยวกูรอดึงมันมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิ ฆ่ามันยัง
หนึ่งสองสาม
อ่ะฆ่าฆ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ชุบยังชุบยัง
ชุบแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหม
เฮียลงมา
นั่งสี่สีขาวกับสีม่วงของใครครับ
ต่อแต่เราอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเอาความไปพี่ตีเฉยเลย
คือคือคือน้องผมน้องผมแคสนะครับแล้วแล้วแล้วผมเอาก่อนห้านาทีได้ไหมครับเดี๋ยวให้น้องมาต่อ อะไรนะครับไม่ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
งั้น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 รอรอทีเดียวเลยได้ไหมครับแป๊บนึงเดี๋ยวน้องกำลัง
กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ตะวันอยู่ไหม
ไม่มันมันส่วนตัวอุ้ยไอ้บ้ามึงดูไอ้บ้า
กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ฮะ
ถ้าเจอคนใส่หน้ากากใส่ชุดแก๊งบอกให้เขาไปเปลี่ยนเลยนะ เออ
แล้วแล้วถ้าสามสิบนาทีมันไม่พอผมอยากได้สักสักยี่สิบนาทีอะได้ป่ะครับพอดีว่าน้องผมไม่นี่ครับ อะไรนะครับ อ๋อจ่ายเพิ่มวิอะไรอ่ะ ป้าจะพังป่ะครับเนี่ย อุ้ยรถอะไรอ่ะ
เฮ้ยบินมึงไปจัดการรถตรงผับดิมึงไปจัดการรถตรงผับดิมึงเห็นปะ
เดี๋ยวรอน้อง
ตะวันกำลังไปลบอยู่
ผมมาแล้วไหนเนี่ย
นี่นี่นี่สุวัสดิ์น้องผมมาแล้วครับนี่นี่สุวัสดิ์นี่นี่ห้องนี้สุวัสดิ์
ไอ้สุวัสดิ์
ได้ยินเสียงปะเนี่ย
เสียงใครเลย
ไหนไหนไหนลองคุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
ได้ยินเอ้ยผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงยังไงเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย ไอ้เหี้ยน้ำมันรั่วไอ้เหี้ย
ไปเอานอกร้านได้ไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเปลี่ยนห้องได้ไหมมันรั่ว
ไอ้เหี้ยอ๋อ
ไม่ไปเอานอกร้านได้ไหมนี่ผมไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหลน้ำมันมันรั่วไปห้องนี้ได้ไหมหนูรีหูดิสุพัฒน์รีหูดิ
มันไม่ได้ยินเนี่ยพี่เวทอยู่ไหนเนี่ยเอา
เอฟซีดิเอฟซีรีหูรีหูรีหู
ผมไม่ได้ยินเสียงใครสักคนเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องทำไงเนี่ย
เฮ้ยมึงบอกมันรีหูดิ
ใช่ใช่
ฮัลโหลหนูพูดพูด
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินผมปะ
ต้องขึ้นไปอยู่บนเว
เฮ้ยหาจัด
ใช่ไหม
ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยผมจะได้ยินเสียงเขาไงอะ
รีหูเอฟซีเอฟซี รีหัวรีหูรี
หาจัด
แล้วก็
รีหูอะ เอฟซีและรีหู
ต้องพูดอะไรต่อไป
อ๋อรีหูแล้วได้ยินป่ะพี่
ไหนหนูพูดพูดหน่อย
นะฮัลโหล
อ๋อโอเค แต่ว่าเขาอยู่ข้างบนกันเหรอ หมายถึงเขาเขาร้องเพลงกันอ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
สุพัฒน์อันนี้ feel แฟนไปก่อน
บาย
แฟน
บ๊ายบาย
แปดไหม
มีมีเดี๋ยวมาทีหลังเดี๋ยวมาทีหลัง
อ่าได้ได้
อ่าเอ็งเอ็งเอ็งซิดมาเฟียไปก่อนแล้วแล้วกันนะน้อง
เอาเนี่ยเลยเนี่ย
ข้างหูมันอะไรงุ่มงุ่มงุ่มมั่วมั่วกันปะไอ้เหี้ยเหมือนกูได้ยินนะข้างหูอะมั่ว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 
แฟนเลย feel แฟนก็ต้องมีอ่ะ
ไอ้เหี้ยผัดด้วยโคตรห่าเลยสัตว์
โอ้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยเอา feel แฟนคุยคุยกันได้เรื่องไหนมั้งเนี่ย
ครับ
ถามตรงๆเลยมันได้ล่อไหมเนี่ย ฮัลโหลพี่อ้อน
ไปสุวัสดิ์
feel แฟนผมจะได้ล่อไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่ติดต่อล่อให้ทีหลัง อันนี้ อันนี้ อันนี้เรียกน้ำย่อยก่อนเรียกน้ำย่อยก่อนใจเย็น
เฮ้ยเขาฟ้องเขาฟ้องเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ใจเย็น ฟ้องอะไร
ไม่รู้เนี่ย
ไม่เองก็ถามสารทุกข์สุขดิบเขาไว้ก่อนนี่
แบบว่าชื่ออะไรเนี่ยครับ
ชื่อโคอี้ค่ะ
นะ
ขอสัดส่วนดีได้ไหมครับตัวทั้งตัวเลยเท่าไหร่
รถมึงไงสัตว์
ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบหก สามแปดค่ะ
หลุดจัดไอ้สัตว์
ไหนคือสามสองนี่ตรงไหนครับ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
มา
ไม่เราเราไม่ได้ตอนนี้เราได้เปรียบเสมอเสมอ
ครับ โอ้โห
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ ถ้าในเรื่องในเรื่องในเรื่องที่ดูซ้อมมานะ ไม่ต่างครับ มันมันมันไม่ได้อยู่ที่ทีมรับทีมบุกไม่มีผลนะตอนเนี้ยเข้าใจปะ ทีมรับทีมบุกไม่มีผลนะ เพราะแต่ละทุกทีมแม่งเล่นเซิร์ฟเดียวกันหมด ทำไมขยับหลอดหน่อย
ให้ให้ให้เจไปลบอยู่ครับ เฮ้ยมึงลบยังเนี่ย ฮัลโหล อีเจ ไปลบด้วยเด็รถมันบั๊กอยู่ดะๆดูเด็
พยายามลบอยู่ครับพี่
ครับพี่
มันบักเขา
มีอะไรบ้างวันนี้
มีตีอะไรเฉยครับพี่ทั่วไปกับผมพยายาม
ใครเตะ
นั่งเก็บไอ้แก๊ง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 เด็กไอ้นี่ครับแก๊งนอกไอ้ทูไอดีกับก็จะแบดแก๊งใหม่พี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีของอ่าผมเก็บรายละเอียดของวอลลาดอยู่พี่ตอนนี้ก็คือคุยพี่โจอะไรไว้หมดแล้วแหละพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆน่าจะ
บักปะ เทสยัง
test ได้พี่
อ่าที่ในบ่ายๆเขาแข่งวันพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่พี่แต่เขาคือตอนแรกจะ test วันนี้ แต่พี่โจเขาบอกเขาขอเก็บรายละเอียดหมดก่อนจะได้ไม่มีปัญหา
อ่า
ใช่ก็เลยว่าจะ test พรุ่งนี้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเริ่มเริ่มแน่ๆเลยสามทุ่มพี่ผมประกาศคู่ไปแล้วว่าคู่ไหนเริ่มกี่โมง
อืม
ผมแล้วก็มีย้ายคู่ คู่สามทุ่มไปอยู่
ต้องดูด้วยนะว่าบั๊กไหมถ้าบั๊กมันนั่งหงุดหงิดนะเว้ยต้องให้ไม่มีบั๊กนะ
ห้าทุ่ม ใช่พี่ก็เลย จะ test ตอนบ่ายนี่แหละครับไม่อยากให้มันมี bug พี่โจเขาก็บอกเขาไม่อยากให้มีเขาก็เลยอยากเก็บรายละเอียดก่อน
โอเค
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ผมมีไอ้นี่คือสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดนะพี่
อืมอืม
ไอไอวันพรุ่งนี้คือรอบสิบหกแล้วก็วันที่สิบสิบสิบเก้าเนี่ยเป็นรอบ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 แปดทีม แล้วก็รอบรอบแต่รอบแปดทีมพี่เราเราไม่ได้ถ่ายทอดสดเราไปถ่ายทอดสดตอนรอบรอบนู่นไหมรอบรอบ
ใช่ใช่ใช่
รอบสี่รอบสี่รอบรองแล้วก็รอบชิงเนาะ
ใช่
โอเค ได้ครับพี่
อ่า แล้วก็อันนี้ครับคือของรางวัลที่